ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รู้เลยว่าคิดถึงกันมาก หวานซึ้งเปิดข้อความวิกกี้โพสต์ถึงเวียร์ในวันที่ทั้งคู่ต้องห่างกัน เข้าพิธีแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและแฟนสาวนอกวงการวิกกี้พีมนยาเวชปริวัติเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา และล่าสุดหลังจากเข้าพิธีวิวาห์แล้ว หนุ่มเวียร์ได้เดินทางไปฮอลลีวูด โดยในอินสตาแกรมของวิกกี้ได้โพสต์ภาพของเวียร์และแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษที่แปลเป็นไทยได้ว่า ถึงคู่ชีวิตของฉัน ฉันดีใจและภูมิใจในตัวคุณมากกับการเดินทางของคุณในฮอลลีวูด และฉันแน่ใจว่าคุณจะเขย่าโลก ครอบครัวของคุณ เพื่อน FC และฉันสนับสนุนคุณเสมอ คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุด ความสบายใจและความสุขของเรา ฉันรักคุณ สามีที่รักของฉัน #เวียร์19 in Hollywood @เวียร์19 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ